เหตุการณ์ด่วนที่จังหวัดชัยภูมิผู้ต้องหาหลบหนีออกจากห้องขังสภ.ภูเขียวขณะนี้ยังตามตัวไม่พบ ทางด้านพันตำรวจโทนิติพันธ์พิกุลสารวัตรสอบสวนสภ.ภูเขียวจังหวัดชัยภูมิได้แจ้งว่ามีผู้ต้องหาหลบหนีจากห้องขังสภ.ภูเขียวจังหวัดชัยภูมิเมื่อเวลา 15:20 น.ของวันนี้ 9 กรกฎาคม 64 ทราบชื่อคือนายอวิรุธวิชายาอายุ 27 ปีมีภูมิลำเนาอยู่ที่หมู่ที่ 1 ตำบลธาตุทอง อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิผู้ต้องหาคดียาเสพติดรายสำคัญหลบหนีการจับกุมเมื่อกลางปี 2563 ตำรวจสภ.ภูเขียวจังหวัดชัยภูมิได้มีการติดตามจับกุมตัวอย่างต่อเนื่องตามหมายจับโดยหลังจากที่มีการติดตามตัวก่อนจะสามารถจับกุมตัวได้เมื่อวานวันที่ 8 กรกฎาคม 64 พร้อมด้วยอาวุธปืนเถื่อน1กระบอกและเครื่องกระสุนปืนจำนวนหนึ่งจึงนำตัวมาควบคุมไว้ที่สภ.ภูเขียวก่อนที่ผู้ต้องหารายนี้จะหลบหนีออกจากห้องขังสภ.ภูเขียวเมื่อเวลา 15:20 น.ที่ผ่านมาเบื้องต้นทางด้านพันตำรวจเอกเพิ่มสุขสิริพละผู้กำกับการสภ.ภูเขียวจังหวัดชัยภูมิพร้อมด้วยชุดสืบสวนสภ.ภูเขียวได้เร่งออกติดตามตัวนายอวิรุธแต่ในขณะนี้ยังไม่พบตัวจากการหาข้อมูลเบื้องต้นมีเบาะแสว่านายอวิรุธได้หลบหนีไปทางบ้านธาตุทองตำบลธาตุทองอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิซึ่งเป็นบ้านของผู้ต้องหารายนี้ เจ้าหน้าที่จึงเร่งติดตามตัวอย่างใกล้ชิดหากผู้ใดพบเห็นนายอวิรุธตามภาพที่ลงไว้สามารถแจ้งได้ที่หมายเลข 044 861 563 เพื่อเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ณัฐี นิลกลัด รายงาน